เซไต่สายเปย์มาอีกแล้วค่ะ F ของมาอีกแล้วทุกคน ไปดูกันค่ะว่าภายใต้ซองนี้มันคืออะไร สิ่งที่อยู่ใต้ซองนี้มันก็คือตะดานอุ้ยคาวาอิน่ารักใช่ไหม เดี๋ยวเซไต่จะแกะซองนะคะ น้องแพ็คมาดีมากเนาะ เดี๋ยวจะแกะซองแล้วเราจะลองมาทำเป็น Post-it สำหรับใส่คำศัพท์กันดีไหมคะ มันน่ารักมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ถอดรูปมาแล้วนะคะ น้องแบบมีความหนามากเลยอะ่ะ ทั้งหมดมีเท่าไหร่ มี 60 แผ่นด้วยกันนะคะ คือน่ารัก cute ๆอ่ะ เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเซไต่จะลองประยุกต์ให้ดูเนาะว่ามันทำยังไงได้บ้างนะคะ จริงๆ เห็นน้องน่ารักแล้วไม่ค่อยอยากเขียนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เซไต่จะมาแนะนำวิธีการใช้น้องแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือความดีงามของน้องก็คือน้องมี 2 ช่องซ้ายกับขวานะคะ ถ้าเราเรียนภาษาเนาะเรียนภาษาญี่ปุ่นกับเซไต่เนี่ยเซไต่อยากให้ใช้ตัวเนี้ยในการทำ list คำศัพท์ประจำวันค่ะใน 1 วันเนาะจริงๆน้องมี 2 ช่อง ฝั่งซ้ายเราอาจจะเขียนภาษาญี่ปุ่น ฝั่งขวาเขียนภาษาไทยเป็นคำแปลแบบนี้นะคะ แล้วก็อันไหนจำได้แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในอันเนี้ยมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องด้วยกันนั่นหมายความว่าวันหนึ่งเซแต่บอกแล้วว่าอย่าจำคำศัพท์เยอะค่ะจำ5-6 คำก็พอนะ หรือว่าถ้าเกิดใครจะจำเต็มที่ 8 คำตามนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวเซแต่จะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน มาแล้วตัวอย่างของเซไตนะคำศัพท์วันละ4-5คำก็พอค่ะอย่าจำเยอะค่ะทุกคนนะคะ อันนี้วิธีการเขียนของเซก็คือใส่ภาษาญี่ปุ่นฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ใส่ความหมายด้านขวามือนะคะ ถ้าเกิดว่าเราท่องได้แล้วเราอาจจะติ๊กแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอ้ย ฉันจำคำนี้ได้แล้วแบบเนี้ยเราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้นะ กับอีกอันนึงทุกคนเห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ของเซไตเนาะช่องเล็กๆ ตรงนี้เซไตใส่สัญลักษณ์ตัว I นะคะเข้าไว้เพื่อบอกว่าคำศัพท์เหล่านี้มันเป็นคุณศัพท์อินะคะทุกคนไม่ใช่ตัว I นะตัว I แต่ว่าออกเสียงอิในภาษาญี่ปุ่นเนาะเป็นคุณศัพท์อินะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ความหมายแบบนี้ แล้วความดีงามของมันก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคนจริงๆแล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ เราสามารถที่จะปิดมันนะคะก็คือเวลาที่เราจะไปท่องคำศัพท์ใช่ไหมเราก็คือใช้กระดาษปิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบนี้เนาะเฮ้ยอันนี้อ่านว่าอะไรวะเฮ้ยแปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ยเราก็สามารถท่องได้ หรือเปลี่ยนด้านเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อร่อย เอ๊ะอร่อยมันคืออะไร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 อร่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้เราฝึกแบบง่ายๆได้นะ วันละประมาณ 4-5 คำหรือใครจะจำเต็ม 8 คำใน list นี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ความดีงามอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันสามารถแปะได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะเซเตเอามันมาแปะอยู่ในสมุดของเซไตแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะแบบเอาไปแปะตามสมุดเรียนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะแปะแบบนี้ข้างล่างก็เขียนอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเขียนคำศัพท์ด้านบนแล้วก็ข้างล่างเขียนคำแปลอะไรแบบนี้ก็ได้นะ สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะมากมายเลยล่ะทุกคนน่ารักดีงาม